เวลานี้อายุเจ็ดสิบเก้า อีกปีหน้าก็แปดสิบ ลูกศิษย์ลูกหาก็จะฉลองใหญ่เหมือนกันนั่นแหละ จะไปเล่นกองยาวหรือเล่นอะไร เออมันมีหลายอย่างในประเพณี ชาวไทยชาวอีสาน องลงองลง อะไรเนี่ย เรามาคราวนี้เราฉันอาหารเยอะแยะเลยกินจุได้เกิน มากินจุมาหลายวันแล้ว อาหารก็อร่อย ธรรมชาติเนี่ยนะ อาหารของเราทำแบบนี้นะ ฉันลงไปแล้วมันสบายร่างกายมันก็ไม่อืดอาดบ้าง แต่เมื่อคืนนี้เราไปฉันมะขามป้อมมากเกินไป มันกินจุเกินไปมะขามป้อม ในขามป้อมมันไปกินจุกินจุมากเลยไป โอ้ยเขาเลยรับทำบาลายออกมาให้หมด มาเปื้อนผ้ากันก็เล็กน้อย พระสุวรรณเป็นคนรักษา อันนี้แหละ พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวบังคลาเทศ ที่มาคราวนี้ก็ จะมาก็ดีใจชื่นใจ ที่เห็นพี่น้องชาวไทยชาวเทศบังคลาเทศนี่ พร้อมเพรียงกัน ศรัทธาก็ เห็นพวกเราชาวบังคลาเทศโอ้ศรัทธาแรงกล้าจริงๆทั้งหนุ่มทั้งสาวทั้ง เฒ่าทั้งแก่เด็กเล็กเด็กแดงก็มากัน มืด ฟ้ามัวดินมา ไม่นึกว่าคนจะเยอะอย่างนี้ อันนี้แหละอาตมาก็เลยเตรียมตัวเลยมาเนี่ย มันเป็นหนังสือได้รับหนังสือด่วนโทรมาด่วน ว่าให้ หลวงปู่ไปแทน หลวงปู่สน เจ้าคุณราชภาวนาพินิจ ท่านไม่สามารถจะเดินทางไปต่างประเทศ ประเทศบังคลาเทศได้ไปในกิจศาสนา ไปบวชลูกบวชหลานนี่นะ ให้หลวงปู่ประสานไปแทน ในฐานะเป็นพี่ชาย คุณสนเป็นน้องชาย จะมากับรับทันที ดู ร่างกายก็ยังแข็งแรงพอจะมาได้ เอออันนี้ก็ ที่มานี้ก็ไม่มีอะไรขัดข้องในร่างกาย สะดวกสบายจิตใจก็นอนหลับสบายสบายอากาศดี อันนี้เนี่ยท้ายสุดก็ ขออำนวยอวยพร อ้างเขาอ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงมาคุ้มครอง ป้องปกรักษาดูแลพวกท่านทั้งหลายชาวพุทธชาวบังคลาเทศ ทุกคนในที่นี้ตลอด ประเทศบังคลาเทศของเรานี่แหละ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ อยู่เย็นเป็นสุขหายโรคหายภัยหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวง ด้วยอำนาจคุณศรีคุณพระศรีรัตนตรัย จงประทานพรให้พวกท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนา ทุก อย่างทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ